ไม่ได้เป็น
จะเชื่อทุกคนเอง
กูรู้ว่าไออาราอาราจะจะโชว์กายกรรมให้กูดูเลย มึงจะโชว์กายกรรมมุดท่อให้กูดูกันเลย
เรามีเราทิ้งขยะใครจะมาดูบ้าง
อะไรนะ
หมักอวดด้วยน้ำหมัก
มันไม่
ไอ้ดมหมักไอ้ดมหมักไม่เกี่ยวเฮ้ย
กูไม่ไม่กูกูอวดไอ้ชี
มุมบักไม่เกี่ยว
กูในกูในพล
ไม่พ้น
กูอวดชีส กู
ปวดชีส ปวดชีส
อยู่ดีๆก็สลบ
ใครตลกปะ
อยู่ดีๆก็โดนแทง
ถ้าวีในพล
อยู่ดีๆ ไม่ไม่กดไม่ไม่กดแค้นที่กูโหวตเมื่อกี้แน่นอนเลย
ศพศพอยู่ตรงไหนวะ
ห้องไฟ
เป็นหรือเปล่า
เอาเหี้ยนิวไม่ปีนไอ้พี่ปิวไว้
เออ ปิดนี่หว่ะ
เป็นวะเออ
อ้าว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 
โคตรไม่แฟร์
โอเคทุกคน โหวตสีแดงทิ้งไปเลย
นายพลไม่มีทางเป็นแน่นอน
สตรอเบอรี่ เพราะเขาเป็น
เห็นไหม บอกแล้ว
ไอ้ดีนู้นรถไฟลายมา
ตายร้าย
ไป
เหมือนเดิมทุกคน
ไม่ไม่ไม่ไอ้นิวเป็น สีส้ม
เป็นห้อง
ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่ไม่ได้เป็น
ไอ้ทอยศ
เร็ว เร็ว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 ตามนี้ตามนี้เออดีมากดีมาก
ใครฆ่ากูก็กูก็รู้หมดอ่ะ
ตามนี้ตามนี้เออ เออดีมาก double kill
ก็เอาไอ้เหี้ยดิ
ตายอ่ะ
อ้าว
ตายเหรอ
เรียบร้อยเลยมานี่มานี่มานี่
ตัว
สแกนตัวไม่ได้มี
เตะเตะเตะเดี๋ยวโหวตไอ้นิวนะที่สแกน
อืมสแกน
เอานายพล
เฮ้ยออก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 ห่างๆกันหน่อยดิจะสแกนยังไง
หวัดดีหวัดดีหมวกหวัดดี
นายพล
ไฟแพ้แล้ว
เอากูชนะครับกูชนะ
วาย
ใครไม่กินขนม
ไม่ให้กู
มันเสียแบบกบแกมมาก
ไอ้นิวเป็น
เอาทำไมกูเริ่มแล้วอ่ะแล้วทำไมอีกเครื่องกูยังไม่เริ่มเลย
เอาเหี้ยเข้ามาเครื่องเดียวไอ้โง่
อะไรอะไรอะไรใครใครยุ่งกับมึง
โต้โต้ไปโต้โต้อยู่ไหน
ใครจะมาดูเราทิ้งขยะบ้าง
กู
เออ
เหี้ย
เออเรียกว่าพลดีกว่านายพล
ขอร้อง
อะไรวะ
อ่านี่ไงทำไฟ
อย่านะอย่านะ
ไอ้นี่
กูกำลังร้อนตัว
มันไม่พูดอ่ะกูไปแค่นี้แหละ
กูเป็นอยากนี่กู
กูพูดนะกูพูดนะโทษที
ไม่มีคนเงียบๆอ่ะ เอ้า
เป็นเดี๋ยว
โง่แล้วพวกมึง
ใครโหวตไงวะใครโหวตไอ้กูโหวตกูโหวตตัวเอง
แต่แกเนี่ยส่วนตัว
กูโหวตกู
แอนเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวคลิปแกให้
มีแต่แกแต่ไม่มีนิ้ว
ดู
ไม่แพ้แล้วเว้ยไม่ชนเป็น
รอตายมันแน่
ไม่ได้เป็น ใครเป็น
ไม่ไง
แพ้แล้ว
พูดขนาดเนี้ย
ตายอ่ะอย่า
โหวตนายพล
ให้ให้ตัด
โหวต
แล้วกูปิดไมค์เต้นะ
ปิดไฟให้คนเดียวดี
ยากโหวต
โหวตนายพลเออ
โอ้โหแพ้
มาก
ปอน
ไอ้สีกูเป็นเดอร์
ปอนปอนฉลาดเกิน
โอ้ไม่นะ
ไม่ไม่ปอนมันไม่ได้ฉลาดมันมันน้อยออกมันน้อยออกอยู่ว่าจะเลือกใคร
ผมแล้วก็บอกแล้วนะพลเป็นแก่นะ
ต้องเอาคนใดคนหนึ่งออกไปก่อนเพราะว่า
ดีนะ สีเหลืองสีเหลืองมันไม่มีประโยชน์
บวกใครเหรอ
ไอ้สีหน้าออกไปก่อน
บวชสีส้ม
เอาไปโหวตสีเหลือง
โอเค
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรสีส้มหรือสีเหลืองก็ได้เอาคนใดคนหนึ่งออกไป
เออมันพูดเหมือนกันแหละ
ถ้ามันเป็นนะ
เอ้ยบางทีมันอาจจะเป็นทั้งสองรหัสเลยก็ได้นะโหวตโหวตตัวนึงนะ
เออนั่นมันจริง
เข้ามา นายคนมีปืนเดี๋ยวเข้ามา
เอ้ย
เดี๋ยววันนี้กูดู
มันมาก
ยิงฆาตกร
ใครจะมา
กูยิงนั่งมึงเหรอในพล
เออมาดูเถอะ
เปิดโล่เลย
มุดทอดต่อหน้ากูเลยนะ
บอกมาเดี๋ยว
แล้วกูกูอยู่ตรงนู้นตั้งนานแล้วนะ
เฮ้ยไม่ไม่กูสงสัยกูสงสัยไอ้กูทำแบบมึงอยู่ตรงท่อแบบเป๊ะๆ
ไม่ได้พวกลุงตัวนี้เนี่ย
ไม่กู
ไม่กูกำลังทำ quest แล้วกูเดินทาง
เจ้ามันสีส้มไอ้ดูอดเล่นไอ้ดูอดเล่น
ไอ้นิว
เล่นหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห
ไอ้ดิวอดเล่น
กูเชื่อใจมึงเพื่อนกูรู้ว่ามึงไม่ได้
เชื่อใจกับไอ้เหี้ยแล้ว
ที่ว่ามีสองรหัสแล้วมึงจะได้เล่นเหรอ
แล้วนะ
กูเชื่อมึง
สูงใจ
กูจะตามไอ้ยาเปเตะไอ้เหี้ย
เป็นนิวตายแล้ว
ตาม
โอเคเป็นไงบ้าง เยอะไม่
แล้ว
แล้วแล้วเปิดโอ้โห
ยาเปเตะไปไหน เดี๋ยวนะโอ้โหกูเห็นต่อหน้าต่อตาเลยยาเป
ไอยูมาเธอ
ฆาตกรชนะแล้วครับฆาตกรชนะแล้วเย้
โหดกูไอ้เหี้ย
ว่าเราจะเป็นเต้ไฟไฟไหม้แน่
ตัวสีอะไรเพื่อน
เที่ยทำไมเป็นพ่อมันนานจังวะ
ใครจะมาดูเราขับยานบ้าง
อ้าวตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเหรอจะตายแล้วเหรอ ยังไม่ตีคุณอาศัย
ยังไม่ตีกันนะไซ
หยุดเธอหยุดเธอหยุดหยุดเธอแน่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 
ไอ้โต้ไปดีกว่า
เออเออ
ตาโต้ปะ
two thousand years later.
ไม่เอาดีกว่าไม่โหวตดีกว่ากูไม่โยนเกม
ใช่ปอมไม่ได้เป็นนะ
กูไม่โยนเกมดีกว่า กูไม่โหวตนิวแล้ว
ใช่ปอมไม่เป็นอ่ะ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
เป็นกันเลย
ไม่ใช่
เรารู้มีค่า
ถ้าปอมไม่ได้เป็นยิมเป็น
ด้วย
โอ้นะครับโอ้ย
ยิมมีข้อแก้ตัวไหม
ไอโต้
มีกูมีแต่กูไม่ได้เป็นเอาง่ายๆอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
เอาฟังนะฟังนะฟังนะ
ไม่
สีชมพูน่ะที่มันไม่ได้ฆ่า
เอ้ยเราให้โอกาสว่าเราให้โอกาสว่าเราให้โอกาสป่ะ
ไม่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 
ไม่พวกเราพวกเราจะให้โอกาสสีชมพู
เราไม่ให้โอกาส
ไม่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 ได้เราไม่ได้โอกาสเลย
เป็นแน่นอนสีชมพูเป็นแน่นอน
ไม่มีข้ออะไรแก้ตัวแล้วมึงอ่ะ
กูโหวตมึงอะไร
ให้โอกาสดีวะ
สีชมพูเลยพวกเรา
เออสีชมพูอ่ะ
ไอ้นี่
ใครไม่โหวตกูวะ
ไม่โหวตกูเลย
เฮ้ยกูสามารถช่วยมึงในการร่างวิญญาณได้อุตส่าห์ปิดประตูอุตส่าห์วางระเบิดให้พวกมึงอย่างเนี้ย
โอเค